สวัสดีครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แม่มีนานะครับ ได้ช่วยป้อนผลไม้ปูเป้นะครับ ในการทำชุดนะครับ ชุดใหม่ ชุดแห่งานนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แม่มีนาขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย ยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมสำหรับผลไม้ 20 ตะกร้านี้กับการทำชุดแห่งานใหม่กับปูเป้นะครับ ยังขาดอีกหลายคะแนนเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมเป็นที่รักของชาวช้างทุกๆคนนะครับ ทุกๆเชือกนะครับ ผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปป้อนให้
ขอป้อนน้ำ
อ้าวมา 20 ตามออเดอร์นะครับ ไม่ต้องนับ เนี่ย 20 เลย เอาเท
บ่ลอยอีก
เทเดี๋ยวคืนนี้มีคอนเสิร์ต
บ่มีเด้อ
เอาบ่มีติอย่างวะอ๋อเป็นหางเครื่องติแดนเซอร์แดนเซอร์แดนเซอร์สาว
เต็มกะละมังเลยนะคะ
ไปก่อน
โอ้ยโอ้ยอยากซอยนะคะ เด็กๆ
มาเอออยากเร็ว
ขอบคุณแม่มีนาอีกครั้งนะคะ เปจะได้ทำชุดนะคะ วันพุธนะคะ ช่างมาวัดตัวนะคะ ก็รอช่างมาวัดตัว เพราะว่านัดช่างไว้ช่างบอกว่าจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็เลยขอเวลาช่างประมาณสักวันพุธก่อนนะคะ เพราะว่าต้องจ่ายครึ่งหนึ่งของชุดนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะแม่ต้า แม่หนึ่ง แม่มีนานะคะ ที่เข้ามาช่วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ